ครับก็ขอสวัสดีนะครับ อ่า สวัสดีครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ ทุกทุกท่านเลยนะครับที่ เข้ามาชม นะครับ ที่เข้ามาชมนะครับช่องของผมนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึง iPad นะครับความรู้สึกนะครับที่ใช้ iPad iPad อ่า สิบเอ็ด นะครับ ไอแพด สิบเอ็ด Pro นะครับ อันนี้นะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะใส่เคสเข้าไปนะครับให้มัน กันกระแทกนะครับ กันกระแทกอะไรหลายๆอย่างนะครับให้มัน ดูแข็งแรงขึ้นนะครับ ว่าผมเป็นคนที่ใช้ของจะ ถึงเราจะระมัดระวังแต่เราก็ต้องเซฟนะครับเซฟ ไม่ให้เกิดอันตรายต่อสิ่งที่เราใช้นะครับ อันนี้เป็น iPad สิบเอ็ด Pro นะครับ ลักษณะของมันก็จะดีนะครับโอเคถือว่าโอเคนะครับ อันนี้ผมใช้แค่สอง สองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับ จะอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน นะครับอันนี้นะครับ จะมีกล้องด้านหลังเนี่ยสองกล้องนะครับ แล้วก็มีแฟลชมี นะครับตัวเซ็นเซอร์ของมันเองนะครับ ส่วนกล้องด้านหน้านะครับก็จะมีนะครับ กล้องด้านหน้านะครับ ก็จะมีอยู่นะครับกล้องด้านหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ ถามว่า ดีไหมก็ดีนะครับการตัดต่อก็เร็วนะครับเสียงแยก ซ้ายขวาได้ดีนะครับสเตอริโอดีนะครับ ถือว่าโอเคครับผ่านใช้ได้นะครับ ก็เหมาะสำหรับสายตัดต่อนะครับ ทุกๆคนเลยนะครับ ก็ดีนะครับโดยรวมก็ถือว่าดีนะครับ กล้องนะครับมันก็จะ มีกล้องด้านหน้าด้านหลังนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ เนี่ยนะครับ เวลาเราถ่ายปุ๊บ ภาพที่ได้อันนี้สลับกล้องหลังนะครับ ภาพที่ได้จะประมาณนี้นะครับ นะครับ ทีนี้มาดูกล้องหน้านะครับ กล้องหน้า มันก็จะเปิดแฟลชให้เราด้วยนะครับ กล้องหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ก็โอเคถือว่าชัดเจนนะครับ ชัดแจ๋วดีนะครับ อันนี้คือกล้องนะครับ ส่วนเรื่องการใช้งานอื่นๆนะครับ อย่างเช่นการตัดต่อโปรแกรมอย่างนี้ก็เร็วนะครับ ประมวลผลเร็วนะครับ ในการ Export ไฟล์นะครับ วิดีโอตัดต่อก็ถือว่าเร็วนะครับ ใช้ได้นะครับ อันนี้คือของ iPad สิบเอ็ด Pro นะครับผม ครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ